ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ผมเอาล็อกเก็ตหลวงพ่อทองสุขนะครับผม รัฐเมโทนะครับผมมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ติดตามรับชมครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับผมของหลวงพ่อทองสุขครับ ที่ได้รับความนิยมสุดๆครับผม วันนี้เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะครับผมเพื่อนๆครับผม รุ่นที่ผมถืออยู่นี้คือเป็นล็อกเก็ตนะครับผม ล็อกเก็ตสารพัดกันนะครับผมเพื่อนๆครับ พิมพ์ใหญ่ฉากทองครับผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับผมของหลวงพ่อทองสุขนะครับผมเพื่อนๆครับที่ได้รับความนิยมนะครับผม เอาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันแบบชัดๆไปเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะแกะ ออกจากกล่องให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านหลังก็จะฝังตะกรุดนะครับผม เป็นตะกรุดทองคำนะครับผมตะกรุดมหาปราบนะครับผมเพื่อนๆครับ แล้วก็จะมีผงพุทธคุณนะครับผม หรือว่าผงพายกุมารนะครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน ได้ดูได้ชมกันแบบชัดๆนะครับผมเพื่อนๆครับ ผงสีขาวๆนะครับผม มีอยู่ 2-3 ก้อนนะครับผมเพื่อนๆครับเป็นผงพุทธคุณนะครับผมผงพายกุมารนะครับผมเพื่อนๆครับ แล้วก็จะมีพลอยเสกด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับ จะโรยพลอยเสกด้วยนะครับผมด้านหลังครับ ก็จะเอาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันแบบชัดๆไปเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านล่างของตะกรุดนะครับผมก็จะต่อโค้ดนะครับผมเพื่อนๆครับ เป็นโค้ดต่อโค้ดเลขกำกับนะครับผมของแต่ละองค์นะครับผมเพื่อนๆครับ รุ่นนี้มวลสาร เยอะมากนะครับผมเพื่อนๆครับ รุ่นนี้มวลสารดีมากนะครับผมเพื่อนๆครับ มวลสารที่หลวงพ่อท่านใส่เข้าไปนะครับผมเพื่อนๆครับ ของด้านหลังของล็อกเก็ตองค์นี้นะครับผมเพื่อนๆคือแบบสุดๆไปเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ ความสวยงามนะครับผมของเหรียญนะครับผมของล็อกเก็ตนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับผม แล้วก็จะเป็นยันนะครับผมอยู่รอบตัวองค์หลวงพ่อนะครับผมเพื่อนๆครับ พิมพ์นี้สวยงามมากครับผมเพื่อนๆครับ เอาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันแบบชัดๆไปเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ รุ่นนี้สร้างเมื่อปี 2563 นะครับผมเพื่อนๆครับ ที่ระลึกอายุวัฒนมงคลครบ 7 รอบนะครับผมเพื่อนๆครับ รุ่นนี้สวยงามมากครับผมเพื่อนๆครับ เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับผม ของหลวงพ่อทองสุขนะครับผมเพื่อนๆครับ ที่ได้รับความนิยมแบบสุดๆนะครับผมเพื่อนๆช่วงนี้เริ่มหายากแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับ ใครมีเขาก็เก็บกันหมดนะครับผมเพื่อนๆ วัตถุมงคลของหลวงพ่อ ทองสุขนะครับผมเพื่อนๆครับ คือหายากแทบทุกรุ่นแล้วครับผมเพื่อนๆครับ ได้รับความนิยมแบบสุดๆครับผม ก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลนะครับผมของหลวงพ่อทองสุข ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีครับ